สวัสดีครับ แฟนคลับพี่แอฟทักษอร แฟนคลับน้องนนกุลสุดหล่อ รวมถึงแฟนคลับช่องกระแสดาราดังชาแนลทุกๆคน ช่วงนี้แอดมินก็ห่างหายไปนานอีกแล้ว <laughs> ก็เนื่องด้วย ครอบครัวของน้องนนกุลเนาะได้สูญเสียคุณแม่นั่นเอง แอดมินก็ ถึงน้องนนกุลจะไม่ใช่ คนในครอบครัวของแอดมินแต่เนื่องด้วย แอดมินได้ทำคลิปของน้องมาเยอะพอสมควรเนาะเราก็ พูดง่ายๆก็คือเราก็เป็น FC ของน้องด้วยเช่นกัน แล้วก็รู้สึกว่า มันไม่ใช่เวลาที่จะมาทำคลิปแบบ กระจุกกระจิกความรักอะไรประมาณนี้แอดมินก็เลย เป็นเหงาเหงาเศร้าๆเสียใจกับน้องแล้วก็ครอบครัวน้องด้วยเช่นกันเนาะ แต่เหนือสิ่งอื่นใดไม่ว่าจะยังไงชีวิตคนเราก็ต้องก้าวเดินต่อไป หลายๆโมเมนต์ที่ใครได้เห็นตามข่าวตามคลิปทั่วไปก็ได้รับรู้ถึงความ สูญเสียของน้องนนกุลแล้ว ก็มีคลิปหนึ่งเนาะที่น้องปีใหม่ได้ไป Happy Birthday ให้น้องนนกุลแต่ว่า ก็อย่างที่เรารู้กันเนาะก็เป็นการสูญเสียน้องนนกุลก็ได้ให้สัมภาษณ์ไปแล้วว่า จะไม่มีการ ฉลองวันเกิดนั่นเองแต่ว่าการ Happy Birthday ก็ไม่ได้ผิดอะไรเนาะก็เป็นการอวยพร